ทุกๆคนลองนึกภาพดูนะครับว่า หากทุกๆคนกำลังปาเป้าใส่กระดาษแผ่นใหญ่ ที่มีวงกลมอยู่ตรงกลาง แล้วอยู่ดีๆ ก็มีคนคนหนึงเดินมาบอกคุณว่า จากการปาเป้า 10,000 ครั้งที่ผ่านมาทำให้ผมรู้ว่าค่าพายมีค่าประมาณ 3.14 ทุกๆคนจะเชื่อสิ่งที่คนนั้นพูดมาหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ ผม NIAB เอง วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการที่จะทำให้เราสุ่มแบบมั่วๆยังไง ให้ได้คำตอบที่ใกล้เคียงมากที่สุด ฟังดูแล้วเหมือนบังเอิญใช่ไหมครับ แต่นี่แหละครับคือวิธีการที่ชื่อ Monte Carlo Method ที่เอาไปใช้ตั้งแต่การคำนวณค่าพายคำนวณค่าลอการิทึมจนไปถึงการดีไซน์เกม หรือนำไปใช้ในการเทรดหุ้นก็ยังมี Monte Carlo Method คือการจำลองซ้ำๆ โดยใช้การสุ่มเพื่อหาค่าประมาณ มันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่รู้สูตร แต่เรารู้วิธีการทดลอง เราก็แค่ทำซ้ำเยอะๆ แล้วดูผลเฉลี่ยจากมัน ตัวอย่างง่ายๆ อย่างการหาพื้นที่ของวงกลมด้วยการปาเป้า สมมุติผมมีกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด1คูณ1อยู่ แล้วมีวงกลมรัศมี 0.5 อยู่ตรงกลางของสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดี เราจะสุ่มจุด 10,000 จุดขึ้นมาในสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้น และถ้าเรารู้ว่ามีกี่จุดที่ตกอยู่ภายในวงกลม เราก็จะสามารถประมาณค่าของพื้นที่วงกลมได้ โดยพื้นที่ของวงกลมจะมีค่าประมาณจำนวนจุดภายในวงกลม หารกับจำนวนจุดทั้งหมด คูณกับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้น โดยถ้าหากเรายิ่งทำซ้ำมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นเรื่อยๆ และนี่ครับคือจุดเด่นของ Monte Carlo Method บางคนอาจจะเริ่มคิดว่า Monte Carlo เนี่ยมันมีดีแค่เอาไว้หาค่าประมาณของพื้นที่วงกลมหรือเปล่าใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันไปได้ไกลกว่านั้นอีกเยอะครับ งั้นผมขอยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่าง โดยเราจะใช้ Monte Carlo เนี่ยเอามาประมาณค่าของ natural log ของ 2 กัน โดยเราจะเริ่มจากสูตรน่ารักน่ารักอย่าง natural log ของ 2 เท่ากับ integrate ตั้งแต่ 0 ถึง 1 ของฟังก์ชัน 1 ส่วน 1 บวก x dx กัน แล้วเราก็จะสุ่มหาค่า x ที่อยู่ในช่วงระหว่าง 0 ถึง 1 มาจำนวน n ครั้ง แล้วใช้ค่าเฉลี่ยของ 1 ส่วน 1 บวก x เนี่ย มาหาค่าประมาณของ natural log ของ 2 ได้ตามสมการนี้ครับ แล้วมันจะแม่นได้ยังไงล่ะ ในเมื่อมันเป็นการสุ่ม คำตอบคือ law of large number ครับ ยิ่งสุ่มเยอะค่าที่ได้ก็จะมีความแม่นยำมากขึ้น อย่างเช่นในตัวอย่างที่ 1 หากเราสุ่มพื้นที่ของจุดเพียง 100 จุด ค่าพายของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.2 แต่ถ้าเราเพิ่มไปที่ 1,000 จุด ค่าที่ได้ก็จะเข้าใกล้ค่าพายมากขึ้นอยู่ที่ 3.16 แต่ถ้าเป็นที่ 10,000 จุดหรือ 100,000 จุด ค่าที่เราได้ก็จะมีความใกล้เคียงถึง 3.14 เพราะอย่างนี้ครับ Monte Carlo ไม่ได้แม่นเพราะรู้สูตร แต่ว่าแม่นเพราะว่าเล่นซ้ำแบบโง่ๆเนี่ยเยอะมากๆ แล้วเราจะปลอมผลของ Monte Carlo ได้ไหม ถ้าผมเลือกจุดที่อยู่ในวงกลมเยอะๆ โดยจงใจล่ะ คำตอบคือได้ครับ แต่ว่าผมก็จะได้โมเดลที่โกหกตัวเองมาด้วย เพราะว่า Monte Carlo เนี่ยเชื่อในการสุ่มอย่างเป็นกลาง ถ้าหากเราสุ่มแบบ bias เราก็จะได้ค่าประมาณที่ bias ตามเหมือนกัน มันก็เหมือนกับนักเสี่ยงโชคที่คิดว่าตัวเลขเนี่ยต้องออกบ่อยแน่ๆ และก็แทงเลขเดิมนั้นซ้ำๆ ไอ้นั้นไม่ใช่ Monte Carlo นะครับ ไอ้นั้นมันจะเรียกว่ามโนมากกว่า Monte Carlo Method จึงกลายเป็นพลังแห่งการสุ่มแบบไม่มี bias เพื่อจะเอามาใช้หาคำตอบในโลกที่ซับซ้อนเกินที่จะเขียนสูตรได้ เพราะแบบนี้แหละครับ มันก็เลยเหมาะกับคอมพิวเตอร์สุดๆเลย เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องฉลาดมาก แต่เขาแค่มีความอึดและทำซ้ำได้หลายๆ รอบก็พอ และบางครั้งความอึดเนี่ยก็อาจจะชนะความฉลาดได้เหมือนกันครับ ถ้าหากทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าอยากจะให้ผมทำเรื่องอะไรต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ